D J Khaled. I like me better when I'm with you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกช่อง Fernkosit กันอีกแล้วนะคะหรือว่า Popular นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเทปทั้งหมดที่เรามีนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นกล่องเทปของเรานะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่เนาะก็จะเป็นกล่องเทปของเราค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นแรกนะ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นแรกของเราค่ะ ว่ามีทั้งหมด เราก็มีน่าจะเยอะอยู่นะคะ มีอันแรกนะคะ ใส่ได้กล่องละกล่องละห้าชิ้นนะคะ นี่นะ เห็นไหม เห็นลายไหมคะ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยนิดนึงเนาะ นี่นะ เห็นปะคะ นี่นะคะ เป็น Little Twin Star นะคะ ก็สองนี้ค่ะก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ อันนี้ก็มีสองอันนะคะ เป็นลายเดียวกันค่ะ เราจะให้ดูเนาะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย ก็ถ้าใครไม่เห็นก็ขออภัยนะคะ เราจะใช้ไฟแค่ส่องนิดนึงเนาะ อันนี้นะคะทุกคนเห็นปะเอ่ย เป็นลายเอ่อ Little Twin Star เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม อาจจะเห็นแต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นลายนี้ค่ะ เป็น Cinnamon Roll นี่ดีดีนี่ค่ะ อันนี้น่ารักมาก แล้วก็เป็นลายเดิมนะคะ สีฟ้าอันเดิมเนาะ เดี๋ยวไปดูต่อไปกัน ก็นี้จะเป็นใหญ่มาหน่อยเนาะ ก็คือเราซื้อกล่องอันนี้ค่ะทุกคน แล้วเขาก็แถมเป็นสองอันนี้มาให้เนาะ เป็นตัวแถมอันนี้ก็จะเป็นแบบก้อนเมฆนะคะ ลายน่ารักมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นลายพวกหมีอะไรพวกนี้นะที่น่ารักมากค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้คือเราซื้อมานานแล้วนะคะ เป็นลายดอกไม้นะ น่ารักมาก เราชั้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นชั้นสุดท้ายของเรานะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะคะ ตั้งแต่อันแรกเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลายนี้นะคะ ก็จะมี Little Twin Star ผสมกับ Kitty นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีพวกกระต่าย มีเพนกวินอะไรเยอะแยะนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็ลายสุดท้ายแล้วเนาะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็น Cinnamon Roll ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะ